Blackpink in your area. Blackpink in your area.
That girl, I know I am, and I'm so hot, I need a fan. I don't wanna go
Click clack,
bada bing, bada boom. When it rock, tell me with the night, bada boom. Put your hands up, 우리가 내려 모든 남자들의 고개가 팍팍팍 팍팍 바라바라 팍팍팍. 지금 날 위해 축배를 짜짜짜. Hands up, 내 손에 바로 폴라 해리 네가 말로만 듣던 걔가 나야.
Boombayah. Yeah, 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 boombayah. Yeah, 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 boombayah. Yeah, yeah, yeah. Boom, boom, ba, boom, boom, ba. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
โตถึงกาลเทศะใช่ไหม
สำหรับเพลง
เกิด
อยากพบรักที่ดีไม่หักน้ำตาลง
จนหัวใจเซ มาหลอกให้หักแล้วเดี๋ยวก็โดนเท บอกเจ้าของที่พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักแต่บอกเป็น
จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงคอที่ใครยอดเขาความรักที่ทุกคนใฝ่ฝันใครอยากจะปีนก็ปี ไปความรักความทุกข์ความสุขความเศร้าจะไม่ของฉันอยู่ในเพลง
เอาน้ำมาแทนหัวใจเฮ็ดจั่งใดก็บ่เคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จนถึง โอ้ถึงกามเทพเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้น อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตนโดนเขาต้มซะจนเกือบเปื่อยยุ่ยไป
เหมือนกามเทพมันลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทยอยากจะมีใครไม่เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บกระดองใจอยากจะบินตอมดอกไม้กับเขาไม่เมาดันบินเข้ากองไฟเคยคิดว่ารักคือผงยองใยแต่ใจพบรักที่ดีไม่หลอกน้ำตาเราต้องไปเช็ดหัวเขาเพราะเขาให้เรากินน้ำใต้ศอกเขาเกิดมาเป็นไม้ไผ่จะหวังไม้ดอกอะไรไม้ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้หรอก
สมเขาแต่ว่าเขาได้สมโต น้องเฝ้าคือ คนที่ชอบก็คือ ต้องมาคอยปวดหัว กุมหา ละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซโร มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพก็บอกบ่คุ้มหรอกกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเฮ็ดจั่งใดก็บ่เคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่
ใช่ แต่มันชัดอะ มันเป็นเน็ตอะ โอ้ยหนูคนละเวอร์ชัน เดี๋ยวนี้พี่โตแรงเวอร์
เขาก่อนหน้านั้น
โอเคครับผม ก็เป็นไงฮะทุกคนได้รูปเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
คือนอกจากจะได้รูปแล้วตอนนี้คือผมตื่นไปอีกสิบคืนเลยครับ
ครับ อ่าต้องบอกว่าแฟนคลับเก่งมากตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแล้วนะทุกคน
โอ้
เก่งมากๆยอมรับเลยตอนแรกเห็นตั้งเป้าถึงแสนถึงแสนแล้วนะตอนนี้
อุ๊ยเดี๋ยวตรงนี้เสาบังนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวอยู่ที่จะ
ตรงนี้น่าจะเห็นเห็นกว่า
อ่ะโอเค อันนี้เดี๋ยวอันต่อไปนะครับอยากให้ทุกคนเก็บมือถือแป๊บนึงเพราะเดี๋ยวจะเป็นการถ่ายวีฟี่ให้ได้เห็นทุกคนเลย
อ่าถ่ายวีฟี่กัน
นะครับวีฟี่วีฟี่อ่ะเดี๋ยวขอกล้อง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 ไหนดี
เดี๋ยวถ่าย
สักกล้องหนึ่งอ๋อสองกล้องเลยอ่ะโอเค
เทรนอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งแล้วยินดีด้วย
ตอนนี้อันดับหนึ่งแล้วโอ้โห
ถูกต้องครับผมเก่งมาก
เก่งมากทุกคน
เดเวทุกคน
อ๋อใช่ ต้องปิดแฟลชใช่ไหมครับ อ่า ใช่ สวัสดีครับฝั่งนู้น
ไม่ต้องปิดไฟข้างนอกหรือว่าเอ๊ะ พอข้างนอกมันยิงเข้ามาไม่ใช่เหรอ อ๋อแต่ เออจริง ไม่งั้นต้องปิดไฟข้างในพี่แล้วก็ยิง
ว่า
มันต้องปิดไฟข้างนอก
วาย
ไฟเหรอพี่
วาย มีผลกับใจ
อ่าดีไซน์ท่ารอเลยนะฮะข้างหลังเห็นทุกคนนะ เบิกตาไว้นะฮะใครหลับตาไม่มีไม่มีแก้นะฮะ
เห็นทุกคนยิ้มนะครับ ยิ้มกันไว้ ทุกคนดูร้อนดูเหงื่อออกกันแล้วใช่ไหม
อ่าทีละล็อกทีละล็อกเดี๋ยวขอฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายก่อนฝั่งขวาโซนยิ้มไปก่อน
เห็นทุกคนนะฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวหลายมุมได้ หนึ่งสองสาม ยิ้มยิ้มรอเลยนะฮะยิ้มรอเลย
เดี๋ยวเราถ่ายอีกมุมด้วย
POSTCafex Offroad นะทุกคน แบบไม่ต้องไม่ต้องออกมันได้ยินเสียงปะ ได้ยินอุ้ย ไหนทุกคนลองลองพูดหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหเสียงดังมาก POSTCafex OFFROAD โอเคนะครับ อ่าหนึ่งสองสามอ๋อยัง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  แกล้งแกล้งแกล้ง โอเค ได้ไหม อ่ะ Are you ready? Three, two, one. POSTCAFE X.
โอเคครับผมอ่าก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมีถ่ายฝั่งขวาด้วยไหม
อ๋อฝั่งนี้ด้วยครับถ่ายฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งขวาด้วยฝั่งขวาด้วยอ่า ขอฝั่งขวาช็อตหนึ่งช็อตหนึ่ง ยิ้มไว้นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอบคุณทั้งแฟนคลับ The Way นับดาวทุกคนด้วยนะครับที่แบบให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้และที่สำคัญของออฟโรดมากๆน่ารักที่สุดเลยวันนี้
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับขอบคุณมากเลยฮะ
ครับผมอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนให้ไปอยากให้พูดถึงแฟนคลับนิดนึงนะครับ
ก็จริงๆแฟนคลับผมน่ารักอยู่แล้ว ก็ดีใจมากๆเลยนะที่แบบว่าเวลามา ทุกๆงานก็จะมีแฟนคลับคอยมาแบบมา support ให้กำลังใจแบบนี้วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยต่ออาจให้อาจจะแบบ มีกำแพงมีกระจกมากั้นตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคใช่ไหม ใช่ก็เดี๋ยวมีโอกาสมาเจอกันบ่อยๆนะฮะเดือนหน้าเดี๋ยวเผื่อมีอะไรได้เจอกันอีกนะครับเรื่อยๆขอบคุณทุกคนมากที่เต็มที่ตลอดนะฮะไม่ว่าจะมารอมาหากันเทรนทวิตเทรน X ทุกอย่างครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย
ใช
นะครับใครโดนฝนก็อย่าลืมทานยาอาบน้ำกันด้วยนะครับ
่ ต้องครับมีไปเล่นสงกรานต์อะไรอีกวันเนี่ยเขายังเล่นกันอยู่ไหม ไม่มีแล้ววันไหลอะไรไม่มีแล้ว อ๋อไปเล่นสงกรานต์ไม่มีเขายังมีเล่นสงกรานต์กันอยู่ไหมครับวันนี้ยังมีอีกเหรอ ใครไหวไปก่อนเลยครับ <laughs> โอเคครับ
นะครับที่สำคัญถ้าใครรู้วิธีไล่นกฝากส่งให้อีกรอบนึงนะฮะยังไม่สำเร็จ
ได้ครับโอเคเดี๋ยว
ได้เลยงั้นเดี๋ยวขอขอบคุณออฟโรดมากๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับผม
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
กลับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณ POSTCAFE ด้วยนะครับที่เชิญมาวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับสนุกมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้ตัวเองอีกทีก็อาจจะไม่ฝันทุกทีที่นอนพร้อมแล้วนับจากนี้ฉันจะไม่ทำให้เธอต้องรอ
<laughs>
ฉัน คิดถึงฉันแล้วนี่เธอทำอะไรทำไมถึงหลงเธอได้ขนาดนี้ ไม่ได้คืนใจหรอกแค่ใจบอกว่าคนคนนั้นคือเธอ ฉัน คิดถึงเธอตลอดแต่ไม่รู้ว่าจะขนาดนี้ พอได้ลองมาทบทวนฉันจะรู้ตัว ตกหลุมรักเธอไปแล้ว